สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกชาว RYOKO นะครับ วันนี้เอาสินค้ามาแนะนำนะครับ เป็นตัวจาระบีนะ จากค่าย RYOKO นะครับ ตัวนี้น้ำหนัก ต่อชิ้นนะครับ ต่อ 1 ตลับเนี่ยอยู่ที่ 15 กรัมนะ เวลาเราใช้งานรอกไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่สึกหรอง่ายๆเลยก็คือเรื่องของ 1 ตัวเฟืองต่างๆนะครับ เฟืองที่เราเห็นได้ชัดๆเลยก็ 1 เฟืองตัวเกียร์ 2 เฟืองชุดเมนเกียร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว พิเนียนเกียร์หรือตัวเฟืองไดเกียร์ต่างๆนะครับ มันก็จะมีการสึกหรออยู่แล้ว แล้วก็ส่วนถัดมาอื่นๆนะครับ ส่วนจุดต่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ต่อตรงนี้ ต่อตรงนี้ หรือแม้กระทั่งจุดด้านนอกของตัวตลับลูกปืนนะครับ หรือแผ่นชิมต่างๆ ก็อาจจะต้องมีการสึกหรอกันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าน้าๆเองหลายคนล้างรอกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีน้ำมันมีจาระบีนะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็ต้องใช้พวกนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เองทาง RYOKO ก็มีผลิต ตัวจาระบีตัวนี้ขึ้นมา เพื่อตอบโจทย์นะครับ ซึ่งทางบริษัทเราเองเราก็ใช้งานจาระบีตัวนี้มาค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันเป็นปี เวลามีรอก จากทางลูกค้านะครับ รอกใหญ่ๆ รอก River Deck พวกนี้ ซึ่งถามว่ามันกินจาระบีไหม มันกินจาระบีเหมือนกัน แต่คำว่ากินเนี่ยหมายถึงว่าเกิดจากการใช้งานแล้วนะครับ จาระบีมีสิทธิ์แห้งลงไปได้นะครับ ก็อาจจะต้องล้างเพิ่มเติมนะครับ การล้างก็ตามฝีมือช่างของเราเลยนะ บางคนลอกมาแบบหมุนแบบมีเสียงคอดแคดคอดแคดมากนะครับ เราก็จะใช้จาระบีพวกนี้ จบในหน้างาน ซึ่งจาระบีตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับงานเฟืองเป็นหลัก งานเฟืองนะ งานทาเฟือง งานทาพีเนียน งานทาตัวเกลี่ยต่างๆนะครับ กับตัวรอก ไม่ว่าจะเป็นรอกเบส รอกสปินนิ่ง รอก อะไรก็แล้วแต่ ที่ใช้ตัวเฟือง เราจะใช้จาระบีตัวนี้ มาแกะให้ดูนะครับ สำหรับตัวเนื้อจาระบีนะครับ เนื้อจาระบีตัวชุดเนี้ย นี่สีครีมแบบนี้นะครับ ส่วนอัตราการยืด ผมขอแตะโฟกัสใหม่นะครับ อัตราการยืดจะได้เห็นกันชัดๆ อัตราการยืดของเนื้อจาระบีนะครับ เราใช้งานกันอยู่แล้ว ตัวจาระบีตัวชุดนี้นะครับ ให้ดู อันนี้การยืด ของตัวเนื้อจาระบีนะครับ เวลาเราทาเฟืองไปแล้วนะครับ มันก็จะเกาะเฟือง อาจจะมีกระเซ็นออกนอกเฟืองบ้างนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าหนึ่งคือจาระบีอ่ะมันต้องเกาะเฟืองอยู่แล้ว จาระบีที่ดีต้องเกาะเฟืองอยู่แล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทาที่ตัวเฟืองมากมายอะไรนะครับ เราแค่ทาเพื่อที่จะให้ช่วยลดการสึกหรอของตัวเฟือง นะครับ เฟืองไดเกียร์ เฟืองขับ ชุดตัวเกียร์สาย ชุดเฟืองตัวเกียร์สายอะไรพวกนี้นะครับ นี่ตลับเดียวคุ้มเลยสำหรับจาระบีชุดนี้นะ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ แนะนำสินค้า ตัวจาระบีชุดนี้นะครับ เริ่มเกาะมือผมเยอะแล้ว 1 ตลับนะครับ ตัวจาระบีชุดนี้จะอยู่ที่ 15 กรัม ตัวชุดนี้นะครับ จาระบีตัวนี้นะครับ ใช้สำหรับรอกสปิน รอกเบส รอกหยดน้ำตีเหยื่อปลอมต่างๆได้หมดเลย อันนี้คือรอกที่ล้างแล้วนะครับ สายที่ดังคือเกิดจากตัวสายนะ หมุน smooth ขึ้นเยอะนะครับ เราสามารถทำ รอกของเราให้ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น นี่จะได้ประมาณนี้นะครับ รอก River Deck ของเราก็ Destroyer นะครับ ก็ใช้จาระบีตัวชุดนี้เหมือนกัน ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับจาระบี Ryoko ตัวนี้นะครับ แนะนำครับ สำหรับจาระบีชุดนี้ วันนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ